สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ เอฟ ซี แฟนหวยนะครับผู้ที่จะโชคดีนะฮะถูกหวยรัฐบาลกันอีกนะครับสำหรับในงวดของวันที่ สิบหก ตุลานะครับสำหรับในสูตรนี้นะครับคลิปนี้เข้านะฮะเนาะอ่ะเว้นมางวดหนึ่งนะครับถึงงวดที่ไม่เข้าก็ยังมาเลขวิ่งนะก็ถือว่าเอาในตำแหน่งตรงนี้มาเป็นเลขวิ่งก็ได้นะครับลงงวดแรกนะฮะลงงวดแรก ก็มีเลขวิ่งในตรงนี้นะอ่าแต่ออกห้า ห้า หนึ่งนะครับอ่าสุ ห้าหนึ่งห้าสองอ่ะแต่สูตรคำนวณแต่ผลออกหกห้านะหกสามนะแต่ก็ยังมีเลขเด่นในตรงนี้อยู่นะครับเนาะตามมันต่อนะนี่สองชุดเท่านั้นเจ็ดแปดนะครับเนาะอ่ะก็อีกสูตรหนึ่งนะครับงวดก่อนนี่เข้านะครับเนาะงวดก่อนนี่เข้างวดสี่หกแต่ถัดมาก็ไม่เข้านะฮะไม่เข้าในตำแหน่งตรงนี้มันจะมาเลขเด่นนะแต่ในงวด ล่าสุดนี่หลุดนะปกติมันจะมานะครับเนี่ยย้อนหลังไปหลายงวดเลย ได้เลขวิ่งนะจากในตัวนี้หลายงวดแล้วแต่ในงวดที่แล้วพลาดเข้าบางหลุดบางแล้วกันสูตรสองสองหนึ่งนะฮะสูตรเนี้ยนะฮะแล้วก็จะเป็นในสูตรที่ เข้ามาสองงวดนะครับหลังจากที่ลงงวดแรกนะงวดแรกหลุดงวดสองงวดสามเข้างวดสี่หลุดนะก็ตามต่อนะครับเนาะ แล้วก็อีกสูตรหนึ่งด้วยนะอ่าแปดแปดนะครับ นี่สูตรนี้ก็เคยเข้าอยู่เหมือนกันนะครับมาตามในทั้งหมดนี้แล้วกันนะครับเนาะในสูตรแรกก่อนนะสูตรนี้ สูตรหนึ่งหกแปดแปดอ่ะมีชื่อสูตรเนาะอ่าเพราะว่าถ้ามันเข้านี่จะได้ถามหานะครับว่าสูตรนี้เป็นสูตรอะไรนะครับเนาะ ล่าสุดได้สามสี่ห้า สามสี่ห้า แล้วก็ สามสี่สามนะครับสำหรับในสูตรนี้ ก็ล่างนะครับเนาะอืมงวดล่าสุดนี่ออกไปในที่ใน เจ็ดแปดเจ็ดเจ็ด อืมก็นะครับ ไม่เข้าเนาะแต่ในงวดนี้มันมันก็ยังมาล่างอยู่นะฮะก็ เลขเด่นแต่ก็ไปบนนะแปด ส่วนในงวดล่าสุดนี่เลยนะฮะหลักสิบหลักหน่วย อ่าเลขเบิ้ลอีกหรือเปล่าเนาะนะครับงวดนี้นี่อ่าก็ไม่แน่นะครับ ต่อไปนะฮะก็จะเป็นในสูตร นี้นะฮะอืม สูตรสองหนึ่งหกแปดสูตรนี้ก็หลังจากที่เข้ามาสองงวดติดก็มาหลุดซะแล้วนะครับผลออกก็จะเป็นที่ในเจ็ดแปด เจ็ดเจ็ดนะอืมก็ไม่เข้านะครับ ก็เข้าบ้างหลุดบ้างนะครับเนาะในงวดของวันที่หนึ่งตุลาส่วนวันที่สิบหก จะได้เลขไหนนะครับมาดูกันนะสำหรับในสูตรนี้ ก็จะเอาผลของงวดที่แล้วมานะครับ ก็ถ้าเลือกไม่ได้ว่าจะเอาเลขไหนนี่ก็มีชุดสรุปเด้อให้ได้ดูกันนะแต่ในสรุปในงวดล่าสุดนี่ไม่เข้านะฮะงวดก่อนเข้าอยู่เนาะ เข้าบ้างหลุดบ้างสลับปะปนกันไปแล้วกันเด้อนะครับเนาะ เก้า เจ็ด แปด เจ็ด เจ็ด มาหาในที่หลักสิบนะหลักสิบก็จะนำนะครับในหลักแสนนี่จะบวกนะอันนี้เป็นบวกบวกหนึ่งบวกหนึ่ง บวกสองนะฮะ แปดบวกกันกับหนึ่งเป็นเก้า เจ็ดบวกกันกับหนึ่งเป็นแปดนะครับหกบวกกันกับสองเป็นแปด เก้าบวกกันกับแปดเป็นเจ็ด เจ็ดบวกกับแปดเป็นสิบห้านะลดแต้มเป็นห้า สี่ สามอืมคล้ายๆกันเลยนะกับสูตรเมื่อกี้ ส่วนในที่หลักหน่วยนะฮะก็นำในหลักแสนนี่บวกด้วยเก้า ร้อยบวกแปดสิบบวกเก้า แล้วก็หลักหน่วย หลักสิบล่างนี่คูณด้วยห้าเนาะอ่าอันนี้เป็นคูณ เก้าบวกกันกับแปดเป็นเจ็ด อันนี้เป็นเจ็ด เป็นหก เจ็ด ห้า สามสิบห้า ห้าตัดไปเลย ก็จะเป็นเจ็ดบวกกับเจ็ดเป็นสิบสี่ สี่บวกกันกับหกก็จะเป็นศูนย์ อ่าส่วนเพิ่มแต้มแล้วก็ลดแต้ม สำหรับในล่าสุดสูตรนี้นะฮะสาม สี่ ห้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ ห้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง เนาะเออสาม สี่ ห้ามาสามงวดแล้วเนาะอ่ะถ้างวดนี้สาม สี่ ห้ามายังไงก็เข้าแน่นอนนะครับเนาะอ่ะเหมือนในสองงวดที่ผ่านมานะฮะถ้าจับชนกันในสองสูตรมีสาม สี่ ห้าเหมือนกัน เน้นเน้นสาม สี่ ห้านะครับต่อไปในสูตรนี้นะฮะที่งวดที่แล้วเข้า อ่ะก็ขอให้เข้าแล้วกันนะ ก็งวดที่แล้วจับคู่ ผลที่ออกนะก็จะเป็นที่เจ็ด แปด เจ็ด เจ็ดนะอ่ะเกือบเข้าบนล่างเลยนะครับก็เข้านะครับเนาะก็เว้นมางวดหนึ่งนะที่ไม่เข้านะครับเนาะ นี่ในหลักสิบหลักหน่วย นะอืมงวดนี้ไม่เข้าถึงไม่เข้าก็ตำแหน่งตัวนี้ก็ยังมาเลขเด่นเลขวิ่งอยู่นะ เนี่ยตำแหน่งในหลักสิบ มาดูในล่าสุดแล้วกันนะฮะสำหรับในสูตรนี้จะได้เลขไหนนะครับเนาะ ก็ไม่มากไม่มายนะสูตรนี้นะฮะ สำหรับท่านไหนที่งบน้อยนะครับแปดเจ็ด ผลในงวดที่แล้วมาคำนวณนะครับหรือใครอยากได้ในสูตรไหน ก็คอมเมนต์ขอกันเข้ามาได้นะฮะก็ สูตรหวยในวันพุธนะอ่าวันพุธเน้นเน้นเจ็ดในหลักหน่วยนะครับหลายๆท่านก็โชคดีกันไปนะ ในหวยในวันพุธเนาะ ก็ถัดไปก็หวยวันพฤหัสนะครับ หาในที่หลักสิบหลักสิบจะนำหลักแสนนะครับบวกด้วยเลขคงที่เก้า หน่วยบนนะครับบวกเก้าแล้วก็บวกหนึ่ง แล้วก็หน่วยล่างก็จะบวกด้วย อ่าสอง สองกับเก้า อ่าโอเคหาหลักสิบนะครับในสูตรนี้ แปดบวกกันกับเก้าเป็นสิบเจ็ดนะฮะแปดบวกเก้าเป็นสิบเจ็ดนะครับ เจ็ดบวกกับหนึ่งเป็นแปด เจ็ดบวกกับสองเป็นเก้า เจ็ดบวกกับเก้าเป็นสิบหกนะครับก็จะจับบวกกันทั้งหมดนี้เจ็ดบวกกับเจ็ดเป็นสิบสี่ สี่บวกกันกับแปดเป็นสิบสอง สองบวกกับเก้าเป็นสิบเอ็ด หนึ่งบวกกันกับหกก็จะเป็น เจ็ดนะฮะ ตัวเดียวเลขวิ่งตัวเดียวนะฮะอืมงวดนี้ น่าจะมาเจ็ดอีกหรือเปล่าเนาะแต่ส่วนในหลักหน่วยนะฮะก็นำในที่ในหลักสิบบนนะบวกด้วยแปดแล้วก็หน่วยล่างบวกด้วยเก้า สองหลักเท่านี้เลยนะครับเจ็ดบวกกันกับแปดเป็นสิบห้านะครับก็เจ็ดบวกกันกับเก้าเป็นสิบหก จับบวกกันห้าบวกกันกับหกเป็นสิบเอ็ดนะครับสมมติลดแต้มไปก็จะเป็นศูนย์ หนึ่งเป็นศูนย์ เจ็ดนะฮะ เจ็ดแล้วก็ศูนย์ หนึ่ง ก็จับสอง สองชุดนะสองชุดเท่านั้นนะฮะก็จะเป็นที่เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งซื้อไว้เลยนะครับล่าสุดซื้อไว้เลยเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งนะฮะก่อนที่จะเป็นเลขดังนะครับสำหรับในล่าสุดนะฮะก็มาเจ็ดแปดตรงๆนะ อืมก่อนหน้านี้ก็ เจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดตรงๆก่อนนี้เป็นในตัวกลับอืมก็อาจจะมีพลาดบ้างนะในงวดนี้ถึงยังไง ตำแหน่งตรงนี้มาเลขเด่นเลขวิ่งตัวเดียวหลายงวดแล้วนะครับตั้งแต่ที่ลงงวดแรกเนาะลงงวดแรกก็เข้าเลยนะตำแหน่งตรงนี้ก็ย้อนหลังไปสี่งวดนะครับ ต่อไปเป็นสูตรสุดท้ายนะฮะอ่ะสูตรสุดท้ายสูตรสองสองหนึ่งนะ อืมซึ่งในครั้งก่อนเข้าสี่หกนะครับก็สมาชิกท่านเก่าๆนี้จำกันได้ดีเลยนะสูตรนี้ก็เข้าเคยเข้าสี่งวดติดๆมาแล้วนะฮะ มาดูในล่าสุดแล้วกันเนาะก็เอาผลในงวดที่แล้วมานะฮะก็จะได้นะครับในที่ แปดเจ็ดหกเก้า เจ็ดแปดเจ็ดเจ็ด แปด เจ็ดหก เก้าเจ็ดแปดแล้วก็เจ็ดเจ็ดนะฮะ ก็มาหาในที่หลักสิบเนี่ยหลักสิบนี่จะนะครับเอาในที่ในหลัก สิบล่างหน่วยล่างนะคูณแปดแล้วก็เก้าอ่าคูณเก้ากับแปดนะขออภัยสลับกัน เก้า เจ็ด เก้าเป็นหกสิบสาม เจ็ดคูณแปด เจ็ด แปดนี่ก็จะเป็นในที่ในห้าสิบหก ได้เก้าลดแต้มไปเป็นแปด ในหลักหน่วยนะฮะก็จะนำในหลักแสนหลักหมื่น หลัก หน่วยบนแล้วก็หน่วยล่างนะครับแปด แปดนะแปด แปดเป็นหกสิบสี่ เจ็ด เก้าเป็นหกสิบสามนะครับแปด ห้า สี่สิบ เจ็ด ห้า ก็สี่บวกกันกับสามนะครับเป็น เจ็ดนะเจ็ดบวกกันกับห้าเป็นสิบสองนะก็เพิ่มแต้มไปเป็นสาม แปด เก้า สอง สามนะครับ แปด เก้าแล้วนะสอง สาม ก็เนาะสูตรก่อนหน้านี้ก็สอง สาม สี่นะ เนาะ สอง สาม สี่นะมาหลายสูตรเลยนะครับ จับคู่ก็จะเป็นในที่ในแปด สอง แปดสาม เก้าสอง แล้วก็เก้าสามนะ อ่ะก็ขอให้โชคดีแล้วกันโดยเฉพาะในตำแหน่งตรงนี้นะครับมาเลขเด่นเลขวิ่งบ่อยมากเลยนะมี ก่อนหน้านี้แหละที่ไม่เข้านะนี่ แล้วก็เนี่ยยาวๆเลยนะเลขวิ่งสองตัวสองกับสามนะฮะ ก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับสำหรับในสูตรทั้งหมดนะฮะหรือใครอยากได้ในสูตรไหนก็คอมเมนต์ขอกันเข้ามาได้เนี่ยข้างล่างใต้คลิปกันนะครับหรืออยากได้สูตรหกตัวเนาะไม่รู้ว่าหกตัวนี่เข้าหรือเปล่านะครับเนาะอ่ะยังไงก็ขอให้โชคดีแล้วกันสำหรับในงวดของวันที่สิบหกตุลาแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ